ว้ายสวัสดีครับโอ้
อ้าวพี่หลาสวัสดีครับ
ยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับผม
และนี่คืออีกหนึ่งทำเลทองใช่ไหมครับพี่อำนาจครับ
ใช่ครับ ตรงนี้เรามาดูที่ดินลำลูกกาคลอง10เหนือที่ประมาณครับผม4 ไร่ 1 งาน
ครับผม
ติดถนนเส้นลำลูกกาคลอง10เข้ามาจาก คลอง10ประมาณ 1.7 กม.หรือประมาณ 1,700 เมตรเท่านั้นครับสามารถที่จะลงนครนายกได้ครับพี่ไหล
ภาษาอีสานเขาเรียกว่าเขามาจากปากซอยโลกเคิง
แม่นแล้ว
<laughs> เอา
ที่ดิ
ครับไปฮะรายละเอียดข้างต้น
นแปลงนี่เนื้อที่4
ฮะ
ไร่
สี่ให้
1 งาน 70 ตารางวา
หนึ่ง ปอด
เว้าตรงๆก็4 ไร่ 1 งาน 70 ตารางวา
ครับผมทำเลของทำเลครับบอกเลยครับว่าเข้ามาจากซอยไม่ใกล้ไม่ไกลครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
สนใจรายละเอียดข้างต้นติดต่อได้ที่เบอร์
0645539789 ครับ
ครับผมคุณอำนาจคุณหอมและ
คุณ
ไหล
ไหล
ครับผม
ที่ดินแปลงนี้คุณสมบัติเป็นยังไงครับ
ก็บอกกันเลยครับว่าหน้ากว้าง
ด้านหลังติดคลอง
ด้านหลังติดคลองด้วย
ใช่ด้านหลังติดคลองหายากนะครับที่แบบนี้ด้านหน้าติดถนน
ฮะ
เส้นนี้
ครับผม
และด้านหลังไม่ติดกับคลองนะครับ
ติดถนนลาดยางครับท่านผู้ชมครับนะครับ
ใช่สามารถทะลุออกรังสิตนครนายก ได้ครับ
การคมนาคมสะดวกนั่นเองครับผมติดต่อโทรเข้ามาเลยครับท่านผู้ชมครับส่วนแปลงหน้าจะเป็นที่ไหนอย่าลืมติดตามครับวันนี้สวัสดีครับ
สะดวกใช่ถูกต้องครับ ครับผม